เพื่อนๆรู้ไหมนะครับว่า มีชายคนหนึ่งที่ไม่ได้ยินเสียงใด แต่รู้ทุกอย่างที่คุณคิดอยู่ได้ SCP-182 ผู้ฟังในจิต The Silent Watcher หากเพื่อนๆพร้อมจะรับฟังเรื่องราวของโลก SCP กันแล้วนะครับ อย่าลืมเคาะหน้าจอ 2 ที ถ้างั้นก็วันนี้ดูวี่จะเล่าให้ฟังครับ SCP-182 นะฮะถูกกักกันบนเกาะร้างกลางทะเลน้ำแข็งกรีนแลนด์ ทีมยาม 5 นายผลัดกันเฝ้า แต่ไม่มีใครอยากอยู่ที่นั่นเกินครึ่งปี เขาเป็นชายวัยกลางคน หูหนวกและใบ้ มีแผลลึกที่หัวและท้อง ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร หรือเคยผ่านอะไรมาก่อนจะมาอยู่ในสถาบันนะฮะ SCP-182 นะฮะสามารถมองและได้ยิน ผ่านสายตาและหูของคนรอบตัวได้ ราวกับนั่งอยู่ในหัวของพวกเขาโดยตรง ผู้ที่อยู่ใกล้เขานานเกินไป จะเริ่มเห็นภาพหลอนได้ยินเสียงกระซิบ และในที่สุดนะฮะ สมองจะเสื่อมจนไม่อาจแยกความจริงออกจากฝัน ถึงเขาจะพูดไม่ได้ แต่สามารถพูดคุยผ่านจิตได้โดยตรง เหมือนมีใครกระซิบอยู่ข้างหูตลอดเวลา ในคืนที่ให้ยานอนหลับ SCP-182 นะฮะ หมอผู้ดูแลเริ่มกรีดร้องเห็นแมงมุมที่ไม่มีอยู่จริง เสียงปืนดังขึ้นก่อนที่ทุกคนจะตายหมด หลังเหตุการณ์นั้นนะฮะ SCP-182 เริ่มฝันร้ายซ้ำๆ และคลื่นจิตของเขาก็ทำให้ทุกคนรอบข้างเห็นฝันนั้นด้วย ฝันที่ไม่มีวันตื่น SCP-182 ผู้ฟังในจิต เขาอาจไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายใคร แต่ในความเงียบของเขาไม่มีใครได้พักจริงๆ